สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีคลองบางไผ่นะครับ ตอนนี้ประมาณ 18:40 น.นะครับนี่อันนี้บรรยากาศตอนแบบช่วงประมาณเกือบ1 ทุ่มแล้วแต่ว่าพอดีวันนี้ฝนตกนะฮะรถก็เลยอาจจะรถติดนิดนึงแล้วก็บรรยากาศก็มืดเร็วนิดนึงนะครับอันนี้คือเรามาลงที่สถานีคลองบางไผ่นะครับแล้วก็เดินออกมาประตูนี้จริงๆอ่ะวันนี้จะมาเดินที่งานกาชาดของบางบัวทองเนาะแต่ว่าเผอิญวันนี้ฝนตกนะก็ไม่แน่ใจว่าจะมีร้านค้าหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปดูไหนๆมาแล้วก็เดินลงไปดูนิดนึงแล้วกันเนาะอยู่ตรงโน้นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่คลองบางไผ่ประตู3นะครับ สายสีม่วง ลงมาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราเดินไปตรงข้างหน้าตรงนี้เลยนะฮะ เดินยาวๆไป อ๋อจริงๆฝนก็ยังตกอยู่ปลอยๆนะเนี่ยยังไม่ได้หยุดสนิทนะ ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะทุกคนซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะมีร้านค้าอะไรเยอะหรือเปล่านะเพราะว่าวันนี้ฝนตกนะอันนี้คือเพิ่งเบาลง อยู่ จริงๆอ่ะตรงนี้คือเป็นอำเภอบางบัวทองเลยทีนี้เขาบอกว่ารถจักรยานยนต์ เข้าประตู2ไปจอดรถยนต์ตรงนู้นนะฮะ น่าจะมีร้านเปิดอยู่นะเพราะว่าเขาอยู่ในเต็นท์ไงก็คืออาจจะ ไม่ได้เปียกอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเดินไม่แน่ใจเดี๋ยวเราพาไปเดินไหนๆมาแล้วเนาะ ไปเดินเล่นที่เซ็นทรัลเวสเกตมาระยะหนึ่งแล้วนะอุ้ยไม่เปียกนะเพราะว่าข้างในมันมีร่มมันมีร่ม นี่เขาตั้งร้านกันแล้วเนี่ย นี่ทุกคนมาถึงแล้ว เฮ้ยงานเขาขายของเยอะอยู่นะเพราะว่าเขาอยู่ในเต็นท์นะครับก็คือไม่ได้เปียกอะไรเนาะมาเดินช้อปปิ้งได้ปกติเลยน้ำมะพร้าว โอ้ของกินเยอะอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวลองเดินดูก่อนเดี๋ยวเราก็จะหาของกิน นี่ ร้านไก่นะฮะ โอ้แต่ฝนมันตกไง ไหนข้าวเกรียบนะฮะ ทะเลสดนะครับทะเลสดทะเลยำดอง อุ้ย อุ้ยมีอันนี้ด้วยมันม่วงชีส6 ลูก59 บาท น่ากินเนาะ เดี๋ยวขอเดินเดินกัน ว่ามี ลูกชิ้น โอ้แล้วถ้าเขาเป็นงานกาชาดมันก็ต้องมีกิจกรรมอยู่ด้านหน้าปะ ทุเรียน เนี่ย150 บาท ซื้อกินซื้อแล้วก็นั่งกินเลย เราเพิ่งกลับบ้านมาแล้วก็ไปซื้อทุเรียนกินกับแม่กับพี่สาวมานะ หรือลูกชิ้น ทุเรียนก็ หอมหอม หอมหอมเอ้ยฝั่งนู้นก็มีของกินเนี่ยนะนี่เดี๋ยวเราเดินไปนู้นก่อนเดินเข้างานขนมต้ม นี่ขนมต้มก็น่ากินนะทุกคน หมึกโวยวายหมึกกระดอหมึกกระตอยทอดนะครับ มีแบบถังหูลู่ด้วย อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยมีเห็ดอันเขามีเป็นเห็ดอันนี้ด้วย มีไม้ละ79 บาทนะครับอยู่ด้านหน้า ขนม อันนี้คือดูฝั่งเดียวก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเดินเรื่อยๆอันนี้เบียร์บอมมีไก่ทอดมีอะไรเงี้ยหอยทอดเมืองสมุทร30 บาทนะครับ อ๋อเราก็คิดว่าแต่แบบคือฝนมันตกแหละแต่ว่ามันก็อยู่ในเต็นท์ไงมันก็เลยอาจจะไม่ได้โดนก็เดินได้สบายๆถ้าวันไหนฝนตกหรือว่าวันถัดไปฝนตกทุกคนก็มาได้นะข้าวไข่ข้นห่อหมกทะเล เดี๋ยวเราหาข้าวกินกันคือตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> เย็นอันนี้กี่โมงแล้วเนี่ยประมาณแบบ1 ทุ่มอุ้ยหมูน้ำตกไม้ละ10 บาทนะครับเยอะมาก มีปูด้วยมีปูนานะฮะ ไปทางนี้ก็จะเป็นแบบ พวก ไส้กรอกนะครับหมูทอดโอ้ยาวเหมือนกันนะเนี่ยทางยาวมาก นี่เดินมาเห็นไหมเดินมาเรื่อยๆเดินมา2 นาทีแล้วเนี่ยยังไม่ หมดเลย อันนี้ชา กินไม่ได้กินไม่ได้ถ้ากินชาตอนนี้เดี๋ยวไม่นอนนี่ขาหมูเยอรมัน200 บาท220นะฮะหรือว่าหมูกรอบก็มี70 บาทหางหมูทอด80 บาทมีผลไม้ด้วยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราเดินยาวๆไปตรงนู้นเลย ของกินเยอะ โอ้ ที่แรกว่าจะแบบว่าเอ้ยจะมาเดินดีไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าฝนมันตกอย่างเงี้ยนะสรุปก็คือเดินได้อยู่นะทุกคนนี่มีห่อหมกด้วยห่อหมกทะเลนะฮะห่อหมกไข่แมงดาหรือว่าจะมีกะเพราก็มี กะเพราต่างๆก็อยู่ที่25 บาทนะครับหรือว่าจะเป็นแบบแมลงทอด20 30 40 50 10 20 30หรือว่าจะเป็นยำหอยนางรมนะครับมีทะเลดองก็มีนะของกินแบบเยอะแยะมากมาย เอาเดี๋ยวลองเดินดูซิ อันนี้ก็ มีหมูสะเต๊ะนะฮะ7 ไม้50 10 ไม้70นะครับ อุ้ย คือวันนี้ที่คนไม่เยอะอาจจะเป็นเพราะฝนตกไงคนก็อาจจะไม่ได้มานะครับแหนมเนือง เฮ้ยด้านนี้มีแบบ อันนี้ด้วยเป็นแบบว่าขนมปลาปลาพร้อมนะครับเนี่ยเขาจะมีแบบทำพร้อมกัน หางหมู120อ่ะเดี๋ยวแบบ เดิน อันนี้คือเดินเข้างานหรือว่ายังไงเนี่ย โอ้พิซซ่าชีส โอ้ น่ากินมาก พิซซ่า ชิ้นละ25 บาท แต่นี้ก็มีหมาล่านะฮะ เราเดินไปเรื่อยๆผลไม้นี่มีผลไม้ดองเอ้ยผลไม้แบบผลไม้สดผลไม้ดองมีตั้งแต่ถ้วยละ30 40 50นะฮะ หรือว่าจะมีแบบ ปูม้าตัวละ20 บาทก็มีเนี่ยนะ โอ้ ฝั่งด้านนี้ก็มีนะฮะสามอย่าง50เป็นแมลงทอดนะทุกคน ใครอยากกินแมลงทอดก็แวะมาได้นะครับที่บริเวณงานทางนี้ก็จะเป็นแบบกุ้งเผานะฮะมีแบบว่ายำกุ้งสดเนี่ย60 บาทนะครับ งานบริเวณการจัดงานเขาอยู่ตรงไหน นี่ด้านนี้เป็นหอยนางรมนะครับยำฟรีอยู่ที่60 บาทแล้วก็ข้าวกะเพราถูกมากเลยนะเดี๋ยวไปดูด้านหน้า เฮ้ยนี่มีบ้านขนมบ้าบินขนมบ้าบินกล่องละ50 บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นขนมเบื้องจิ๋วชิ้นละ1 บาทนะครับแต่ว่าต้องเริ่มต้นที่20นี่ง่ายงานเขาอยู่ด้านใน โรตีสายไหมนะครับ หรือของกินเยอะมากเหมือนกันเนาะ ผัดไทยห่อละ20 บาท นี่ อันนี้ก็มีแบบลูกชิ้นนี่ อ๋อนี่ไง มีแบบ ของกินมาด้านในเนี่ย มีแบบว่าไข่นะฮะ คือสามารถที่จะ นั่งรถไฟฟ้ามาได้นะครับนั่งรถไฟฟ้ามาคลองบางไผ่ออกประตู3นะหลังจากนั้นก็เดินมาเรื่อยๆเหมือนเรานี่เห็นไหมครบรอบ123 ปีแล้วก็งานกาชาดนะครับเฮ้ยเดี๋ยวลองไปดูด้านนี้เดี๋ยวโอ้ยแต่ว่าฝนมันตกไง ฝนตกก็เลยแบบอาจจะยากนิดนึงเฮ้ยด้าน ในมีแบบว่า เป็น ที่พักที่ผ่อน <laughs> อ๋อนี่เดี๋ยวตอนขากลับเราค่อยไปเดินซื้อของกลับไปกินเนาะ ไปเดินกันโอ้นี่ อุ้ยมีแบบหมูกระทะมีหมูกระทะด้านนี้จะเป็นแบบ อุ้ยขนมจีนก็น่ากินนะทุกคนเนี่ยไปกินขนมจีนดี ไปงานวัดไหนก็กินแต่ขนมจีน <laughs> ก๋วยเตี๋ยว ผัดไทยหอยทอดนะครับเนี่ยขนมจีนฝั่งนี้ก็มีขนมจีนมีหมูกระทะขนมจีนผัดไทยข้าวขาหมูนี่ข้าวขาหมูข้าวมันไก่ ขนมจีนซื้อกลับบ้านเนี่ยได้นะ อุ้ยหรือว่าจะเป็นเนี่ย นี่อันนี้ก็มี ทุเรียนนี่ไงทุเรียนกิโล69 บาทกิโล50 บาทก็มี อ๋อ งานเขาอยู่ด้านในนี่ไงงานกาชาดเขาอยู่ด้านในนี่ ไป ดูงานกาชาดอยู่ด้านใน อ๋อถ้าด้านในสุดตรงนี้จะเป็นแบบจุดจับสลาก <laughs> โอ้โห <laughs> มันอาจจะเลอะเทอะเปื้อนนิดนึงนะทุกคนอ๋อนี่ไงของกินเขาอยู่ฝั่งนี้ก็มีโอ้ยนี่ตรงนี้ของกินก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แต่ว่า <laughs> ก็อาจจะดำว่ารองเท้าแล้วรองเท้าขาว อุ้ยเนี่ยข้างในเขาจับสลากข้างในอำเภอบางบัวทอง ตายแล้ว
สมาชิกและกรรมการเชิญด้านนี้
อาจจะเปื้อนนิดนึงนะฮะ นี
เชิญด้านนี้เลย่ค่ะเพราะว่า
บรรยากาศนะครับ
อยากจะให้มีความพร้อมในการให้การต้อนรับกับ
นี่ เห็นปะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศเดี๋ยวเรา เดินดูของกินก่อนดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยวคนเยอะเผื่อแบบฝนหยุดตกแล้วคนจะมาเยอะอุ้ยนี่ไงของกินเยอะแยะมากมายแต่นี่เป็นปลาเส้นนะฮะ ปลาเส้น ปลาเส้นปลาอะไรปลากรอบ เดินได้ชิลเลยคราวนี้ไม่มีคน <laughs> คนน้อยเลย อันนี้โดนัทนะครับ นี่ชิ้นละ10 บาท โดนัทแอนด์เบเกอรี่ ชิ้นละ10 บาท10 บาทมาแบบมาเดินเล่นได้มาเดินดูของกินได้โอ้ด้านในของเยอะอยู่เหมือนกันนะ เราคิดว่าจะมีแค่ข้างนอกแล้วก็เมื่อสักครู่แค่นี้สรุปก็คือด้านในเนี่ยก็จะมีแบบว่าร้านค้าร้านของกินอีกเยอะมากนะครับ มีสองฝั่งเลยเนี่ย เราสามารถเดินไปแล้วก็ เดินวนๆได้นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ บางบัวทองนะฮะนี่ไก่ย่างบางตาลนะครับ หรือว่าใครจะกินอย่างอื่นก็มีนะอย่างเงี้ยปังเวอร์ก็มา แต่หาแบบเดินซื้อขนมกินเนี่ยรู้แต่ว่าก็อยากกินขนมจีนอยู่ด้านหน้าเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นแบบยำปักใต้นะฮะ ไก่เอ้ยไม่ใช่นกกระทาหมุน นกกระทาหมุนตัวละ25 4ตัว100บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนี่ ห่อละ35 บาท ดู คนเยอะใช่ อันนี้แบบมาละ35คือวันนี้มันเป็นวันที่2จริงๆอ่ะเขามีตั้งแต่วันที่9นะฮะแต่ว่าเราไม่ได้มาเมื่อวานแล้วก็เลยมาวันนี้ ขนมเบื้อง สรุปมาวันนี้ฝนตก <laughs> เดี๋ยวเดินลองเดินแบบนี้เดี๋ยวเราเดินเดินไปแล้วก็เดินอ้อมไปอีกฝั่ง แต่ตอนนี้คือร้านเขาเริ่มเปิดแล้วจริงๆอ่ะมันยังไม่ถึงทุ่มเลย 6:00 18:58 น.วิแม่สุนัน ซื้อ ขนมแม่สุนันมีแม่สุนันของแม่สุนันอร่อยอยู่นะทุกคนถ้าใครมาก็คือลองแวะมากินขนมของแม่สุนันได้ อ๋อแต่นี้เป็นแบบว่าโซนของใช้ เดี๋ยวลองเดินให้มันสุดเลยเนาะ นี่ ร้านของกินของใช้ รถไฟฟ้าปรื๊ดเดียวถึงคือรถไฟฟ้า MRT ก็ได้นะ MRT กับ สายสีน้ำเงินกับสายสีม่วงอ่ะคือมันเชื่อมต่อกันแต่ว่ามันจะต้องมาเปลี่ยนขบวนเปลี่ยนสายนะที่สถานีเตาปูนนะครับเตาปูนของสายสีน้ำเงินออกมาขึ้นเป็นเตาปูนสายสีม่วงอะไรเงี้ยนะเพื่อที่จะมาที่สถานีคลองบางไผ่นี่อันนี้มีร้านของกินอยู่ด้านในเหมือนกันก็จะมีแบบหอยกระทะอะไรเงี้ยนะ นี่มีแบบ ร้านเสื้อผ้า ไหนดู ของด้านนี้สิ โอ้นี่เป็นโซนกิจกรรมนะฮะ อันนี้เป็นโซนกิจกรรมนะครับเนี่ยนะ แต่ว่า นี่มีปลาโป่งมีอะไรเงี้ยนะ อ๋อมันเป็นโซนแบบ โซนเครื่องเล่นโซนอุปกรณ์อะไรหมดเลยนี่ใครสนใจก็คือมาเที่ยวตรงนี้ได้นะฮะ มาเดินเดินด้านนี้ ใครมาก็คือ <laughs> แล้วคือดูเราใส่รองเท้า คือรองเท้าผ้าใบสีขาว แล้วคือจะจมน้ำถ้าใครมาวันหลังก็คือใส่เป็นรองเท้าแตะมานะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหมดเลย เป็นแบบโซนกิจกรรมแล้วก็ เสื้อผ้า อันนี้คือเดินก็อาจจะต้องเดินอู้อู้อู้จมน้ำถ้าเดินไปแล้วจมน้ำก็คือรองเท้าเปียกแล้วมันจะแบบว่าไม่อยากเดินแล้วนะ มันต้องเดินระวังนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวรองเท้าเปียก มันซึมนี่มี ของเล่นนะฮะ ของเล่น100 บาท โอ้นี่เคสมือถือรองเท้า จะพาแบบเดินดู แล้วก็เราก็จะได้แบบเดินดูของกินไปด้วย เห็นไหม ร้านค้าก็ร้านค้าเยอะเหมือนกันเนาะ แต่ว่ามันอาจจะมีแบบบางร้านเขาไม่มา เพราะว่าอาจจะติดฝน แม่ค้าจะติดฝนอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ทัดไข่5 บาท หรือว่าเป็นหม้อแกงนะฮะทัดไข่หม้อแกงไก่ทอดอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบ feel งานเทศกาลอะไรต่างๆนานาก็ประมาณนี้แหละทุกคนเพราะว่าเขาจะมีของมีแบบข้าวเหนียวมะม่วงด้วยเห็นไหมข้าวเหนียวมะม่วง25 บาท หรือว่าจะเป็นน้ำส้มก็มี เดี๋ยวลองแบบเดินชมเนี่ยคือบูธข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นบูธที่เป็นของอำเภอบางบัวทองที่จะมา จัดกิจกรรม ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นตักไข่หรือสอยดาวน่าจะเป็นตักไข่ปะส่วนมากเดี๋ยวนี้งานเขาจะตักไข่กันหมดแล้ว อันนี้คือพระนครเบเกอรี่นะฮะเดี๋ยวมาซื้อได้ เดี๋ยวนี้เป็นชิ้นละอยู่ที่ชิ้นละ12 บาทนะครับ โอ้เยอะแยะเลยทุกคนเห็นไหม ชิ้นละ12ชิ้นละ12เอ๊ะด้านนี้ก็สตรอเบอรี่ ผัดหมี่อะไรอย่างเงี้ยนะ หน่อไม้ต้มใบยะนาง50 บาท เราต้องเดินหามุมมาเพราะว่าเนี่ยถ้าแบบมุมไหนมันเป็นแบบว่า อันนี้มันอาจจะยากนิดนึงเห็นปะ เนี่ยก็คือเป็นบรรยากาศประมาณนี้ อันนี้คือเป็นของอำเภอ สามารถที่จะเข้าไปตักบาตรได้ นู่นดู อ๋อถ้าเป็นแบบกิจกรรมก็มีเล็กๆน้อยๆนะทุกคนอยู่ฝั่งนั้นจะเป็น ชิงช้าสวรรค์นะฮะแล้วก็แบบพวกรถไฟอะไรเงี้ยให้อาหารกระต่าย แต่ว่าฝนยังเหมือนฝนจะตกลงมาอีกนิดนึงเนาะ ก็เลยอาจจะไม่ได้เปิด ใช้นะให้ทุกคนคือมันแบบว่า อาจจะแบบ นี่ด้านในนี่คือใครที่แบบอยู่ด้านในอ๋อน้ำใครที่อยู่ด้านในตรงนี้คือชิลสุดเลย เพราะว่าอยู่แบบเหมือนใต้อาคารนะเนาะ ก็คือฝนไม่ตก เฮ้ยผัดไทย ผัดไทยก็น่ากินนะผัดไทยหอยทอด เห็นเนาะ ไป เดินเดินเดิน
ก็ได้จะสั่งชุดพิเศษชุดใหญ่เรา
โอ้
เต็มใจให้บริการต้นตำรับหมูย่างเกาหลี
หมูย่างหมูย่างเนี่ยฝนตกมาอีกแล้วอะ
ที่บริการกันมาน้อง
จริงๆมีกิจกรรมมีแบบว่าการแสดงด้วยนะเนี่ยเห็นไหม เขามีการแสดงตั้งแต่วันที่9ถึง18นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวแบบเราอาจจะ ทุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเราลองดูไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวหาแบบไปนั่งกินอะไรดีกว่าเพราะว่าจะได้แบบใช้เวลาอีกสักครู่หนึ่งเผื่อแบบฝนหยุดเนาะ ไปกินอยากกินอันนี้อยากกินอันนี้อยากกินผัดไทย กินผัดไทยดีกว่า ได้มาแล้วนะครับสั่งเป็นผัดไทยกุ้งสดนะครับ แล้วก็สั่งน้ำอัดลมมาตรงนี้จะเป็นแบบบรรยากาศเดี๋ยวก็จะมีแบบร้านขายของกินอะไรคนก็จะมานั่งกินขนมจีนหมูกระทะผัดไทยหอยทอดข้าวขาหมูข้าวมันไก่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ด้านในก็จะเป็นแบบพวกของกินทั่วไปเดี๋ยวกินผัดไทยก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเรา ไปเดินเล่นอีก คืออย่างนี้กินเพราะว่านั่งกินเพราะว่าเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดนะเผื่อเขาจะตั้งร้านอะไรเพิ่มเติม <laughs> โอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อน ทุกคนตอนนี้เวลาทุ่ม 45นะฮะก็ข้างนอกน่าจะไม่ได้เปิดแล้วพวกแบบอุปกรณ์ รถไฟ ชิงช้าสวรรค์อะไรเงี้ยน่าจะไม่ได้ใช้บริการแล้วนะอันนี้เขาอยู่ระหว่างการเปิดงานนะครับเดี๋ยวก็จะมี ค่าใครมาก็มาซื้อสลากกาชาดบางบัวทองนะครับแล้วก็ ลุ้นรางวัลอะไรเงี้ยนะ ประมาณนี้ก็คือตอนนี้แบบฝนเริ่มฝนตกอีกแล้วทุกคนไงนะฝนมันตกมาอีกแล้ว เดี๋ยวอันนี้คือพาไปเดินด้านในมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับออกไปด้านนอกเพื่อที่จะไปรถไฟฟ้ากันนะ ก็คือกิน ผัดไทยกินอะไรยี่เรียบร้อยแล้วนะเนี่ยเราเดินออกไปตรงนี้แหละแล้วก็เดินยาวๆย้อนกลับไปที่รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะฮะก็คือสถานีคลองบางไผ่นะครับ เดี๋ยวมีแบบนกกระทามีทุเรียนอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็คือจะเดินง่ายเดินสบายๆหน่อยเพราะว่าตรงนี้ก็จะอยู่ <laughs> ข้างล่างไงข้างบนแบบมีเป็นที่ บังฝนนะ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับเดินย้อนกลับ เดี๋ยวซื้อขนมนมเนยกินระหว่างทางเดินกลับหน่อยหนึ่ง แล้วก็ไปรถไฟฟ้าเรา นึกว่าจะเอาร่มมาวันนี้คือเปลี่ยนกระเป๋าใหม่เอามาหมดยกเว้นร่ม <laughs> ไม่ได้หยิบร่มมา เข้าใจว่าตัวเองหยิบร่มมาอยู่นะแต่พอดีแบบไปต่างจังหวัดไง เปิดว่าไปต่างจังหวัดมานะครับก็เลยแบบว่าเอาร่มไปใส่กระเป๋าเดินทางเราไม่ได้เอาคือไม่ได้แบบหยิบร่มที่เอาไปมา ก็เลย แต่ไม่เป็นไรหรอกก็ไม่แรงมาก เดี๋ยวเดินทางนี้เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไป ที่รถไฟฟ้ากันดีกว่า โอ้โหเคสมือถือเยอะมากเลย เมื่อสักครู่เราเดินมาจากทางนี้แหละ โอ้ แต่ว่าเมื่อสักครู่เราให้ดูฝั่งทางขวามือเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูทางด้านซ้ายมือมะม่วง มะม่วงไม่เอาเพราะว่าเราขนมาจากบ้าน 17-18 กิโลอยู่เมื่อวาน โอ้ขนม เนี่ย นี่คือ กาชาดบางบัวทองนะครับ แต่ว่ามันอาจจะแบบ <laughs> เป็นวันที่ฝนตกหน่อย นี่ ไป โอ้แบบ คนเริ่มทยอยมากันเรื่อยๆแล้วนะ คือตอนนี้ฝนตกนะแต่คนก็เริ่มทยอยมาเหมือนเดิม มาช้อปปิ้ง ขนม เนยกรอบ คือแถวช่วงนี้เขามีงานเยอะมีงานแบบ ทั้งงานในห้างงานขายของกินในห้างอะไรเงี้ยนะแล้วก็งานแบบงานเทศกาลอะไรต่างๆนานานะ นี่เขามีแบบว่าขนมนมเนยทุกคนเห็นนะ นี่แบบ อุ๊ ไก่ย่าง นี่โตเกียว โอ้ไส้กรอกขนมครกก็มี ขนมครก นี่อร่อยน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับปลาเส้นนะครับ นี่ เดินยาวๆ แต่ก็ไม่ <laughs> รู้จะกินอะไรมาเนอะ <laughs> ไม่รู้จะกินอะไรนะ ก็เดินยาวๆไปเลย เนี่ยเห็นไหมคนแบบเริ่มมาเดินกันแล้วนะเมื่อสักครู่คือฝนหยุดแล้ว ก็คือน่าจะเป็นเพราะว่าแบบแต่ละที่ฝนหยุดคนก็เลยออกมาพอออกมาปุ๊บฝนตก <laughs> นี่เห็นป่ะของกิน โอ้ถ้าแบบว่าฝนไม่ตกมันก็น่าจะเดินเพลินกว่านี้เนาะนี่ นกกระทาหันเฮ้ยมีอันนี้ด้วยข้าวหลาม เริ่มที่20 บาทเป็นต้นไปนะฮะ นกโอ้นี่มีหางหมูทอด60 ถึง 120อุ้ยหางหมูทอดหลายร้านเหมือนกันนะ มีมะม่วง3 ลูก20โอ้ ของกินอ่ะ ปลาหมึกห่อใบตอง อุ้ยข้าวต้มมัดยายฟู มีข้าวต้มมัดด้วย ข้าวแช่ก็มีทุกคนนี่ ข้าวแช่ข้าวต้มมัดยายฟู อ๋อข้าวเหนียวมะม่วงโอ้ของกิน ทะเลดอง อ๋อด้านนี้ ด้านฝั่งด้านนี้เขาน่าจะเป็นแบบร้านขายของทั่วไปเนาะเป็นร้านขายของที่เป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเห็นปะเขาจะมีแบบ ข้างบน วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรกลุ่มสตรีอะไรเงี้ยนะแล้วก็แบบว่าเนี่ยมีแบบร้านน้ำร้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้ก็ <laughs> ซื้อน้ำมากินนะทุกคน นะ ซื้อน้ำมากินเป็นน้ำมะพร้าวแก้วละ40 บาทนะครับก็ นี่เขาจะเป็นงานครบรอบ123 ปีแล้วก็งานกาชาด9 ถึง 18 พฤษภาคม 2568 นะครับ จริงๆงานมีตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับ 10 โมงถึงเที่ยงคืนแต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับวันเนาะบางวันฝนตกก็อาจจะไม่ถึง นี่เราเดินมา เนี่ยข้างหน้าก็คือสถานีรถไฟฟ้าคลองบางไผ่นะครับออกประตู3แล้วก็เดินมาได้เลยนี่เขาจะมีให้จอด จุดจอดรถตลอดงานนะรถจักรยานไปทางซ้ายรถมอ <laughs> รถจักรยานยนต์ไปทางซ้ายแล้วก็รถยนต์เนี่ยรถยนต์จอดทางฝั่งด้านนี้นะฮะ อุ้ย ฝนก็ตกตลอดเลยแล้ววันนี้คือแบบฝนตกทั่วประเทศเลยนะแม่อยู่โคราชบอกว่าฝนตกตั้งแต่เที่ยงยันแบบทุ่มเนี่ย <laughs> ยังไม่หยุดเลยแล้วคือ อยู่บรรยากาศแล้ววันนี้คือกรุงเทพก็ฝนตกทั่วกรุงเทพหมดเลยมาถึงนนท์เลยนี่ ตอนนี้เราอยู่อำเภอบางบัวทองนะ เนี่ยด้านหน้าสถานีของบางไผ่ เดินไปแต่ว่าแบบ เดินไปเรื่อยๆ คือจริงๆถ้าสู้ว่าฝนไม่ตกก็จะอยู่นานกว่านี้อยู่ แต่พอดีฝนตกเลยกลัวมันตกแรง และที่สำคัญคือ ไม่ได้หยิบร่มมา ตอนกลับไปเนี่ยคือนี่ถ้าเดินตรงนี้ไปถึงรถไฟฟ้าก็จะมันก็จะนั่งไปถึงห้วยขวางเลยนะทุกคน คือเราอยู่แถวๆแบบแถวๆนั้นใช่ไหม มันก็จะนั่งแบบเนี่ยจาก สุดจากสถานีแรกของ สายสีม่วงเนี่ยสถานีคลองบางไผ่ก็จะไปลงที่สถานีเตาปูนนะครับแล้วก็ เปลี่ยนไปสายสีน้ำเงินสถานีเตาปูน ยอไป ยาวไปจนถึงนู้นเลยโอ้ยนี่ทางเข้าลานจอดรถนี่เห็นไหม มีใครเอารถมาก็มาจอดลานจอดรถได้ครับ ก็ลานจอดรถของรถไฟฟ้าแหละ ก็คือตอนนี้ เปียกกันเลยทีเดียว น่าจะถึงแล้ว มันอยู่นี่ใกล้ๆเอง ด้านข้างเขาก็เลยมีเห็นไหมข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวแช่ขนมยาย ขนมมัดยายฟู อ๋อนี่ไงเขาจะมีแบบ นี่ แบบนี้ เขาจะมีแบบนี้นี่ด้านข้างนะน้ำส้มคั้นสดอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะมีแบบป้ายบอกไว้ว่าแบบเป็นวิสาหกิจอะไร ประมาณนี้ ไป ถึงแล้วถึงสถานีแล้ว เว้ยเขาไปเที่ยวกันเหรอ ถึงแล้ว สถานีคลองบางไผ่ประตู3นี่ไงเขามีป้ายบอก นี่ ครบรอบ 123 ปีและกาชาดอำเภอบางบัวทองณสถานีรถไฟฟ้าคลองบางไผ่ อยู่เลย9 ถึง 18มีป้ายบอกเลย ขึ้นด้านบนดีกว่า ตอนนี้ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศ นี่เมื่อสักครู่ที่เราเดินไป ก็คือลงประตู3แล้วก็เดินไปตรงนู้นนะครับ ยาวๆตรงนู้นเลย มันจะเลยอาคารจอดรถจรของเขาไปหน่อยนึงอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถไฟฟ้า กลับบ้านกันแล้วครับทุกคน <laughs> คือแบบว่า ฝนตกเดินหัวเปียกทั้งวันเลยวันนี้ โอ้ฝนตกหนักจัด ดูบนรถไฟฟ้าก็เปียก เฮ้ยรถไฟฟ้า อันนี้จากเตาปูนนะครับ เดี๋ยวฝั่งทางนู้นจากเตาปูน เราต้องมาทางด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นเนี่ยคลองบางไผ่ แล้วก็เดี๋ยวจะยิงยาวไปที่ เตาปูน